นี่เราก็มาอยู่กันที่
เขาใหญ่ค่ะ
โอเคเรามาอยู่กันที่บ่อน้ำพุผุดเขาใหญ่นะครับบ่อน้ำพุธรรมชาติบ้านท่าช้างนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปรีวิวข้างในกันว่าข้างในสวยไหมแล้วตอนนี้น้ำเยอะหรือเปล่า อ่าบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันไป ไป อันนี้ก็บรรยากาศทางเข้านะครับ นี่ ไม่รู้เสียค่าเข้าหรือเปล่านะ
ไม่เสียค่ะ
อ๋อฟรีนะอ่าพวกว่าป้าเขาบอกว่าฟรี
สนใจพายเรือ
แต่เราไม่ให้นำอาหารและเครื่องดื่มโทษนะคะ
ซื้อตั๋วได้จากตรงนี้นะคะพายเรือ
อ๋อพายเรือนี่ยังไงฮะ
ค่ะ ระยะไกลคนละร้อยเจ็ดสิบค่ะ
พายเรือครึ่งชั่วโมง ได้ครึ่งชั่วโมงค่ะตอนนี้
อ๋อมีคนพายให้เหรอครับหรือว่ายังไงเอ่ยหรือว่าเราต้องพายเอง
เออให้เช่าเรืออย่างเดียว
พายเอง
อ๋อให้พายเองใช่ไหมครับ
พายเองพายเรือเราต้องพายเองลูกมันจะได้สนุก
ครับคนละเท่าไหร่นะครับ
คนละร้อยจ้า
คนละร้อยอืมครึ่งชั่วโมงพายได้คือพายได้ครึ่งชั่วโมงก็มาติดต่อป้าตรงนี้ได้เลยเนาะ
ครึ่งชั่วโมงจ้า ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขอไปลงไปดูข้างในก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะจองที่นั่งก่อนค่ะ
ได้ครับโอเคอ่ะถ้าใครจะมาก็มาติดต่อป้าเขาได้นะครับที่นี่ก็จะมีเรือคายักให้พายนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทถ้าใครแบบว่า อยากเล่นน้ำแล้วก็อยากพายเรือด้วยนู่นนะครับเนี่ยเห็นไกลๆอ่าก็ ลองมาติดต่อเขาได้นะครับ อ่ะอันนี้เรามากันครั้งแรกเลยนะ
เรือคายักนี่ก็คือเป็น signature เสริม
ครับอืม ก็ถ้า ใครมาก็แนะนำให้ติดเสื่อติดอะไรมานั่งด้วยนะครับ
ใช่แต่เขาไม่ให้นำอาหารเข้ามา
ไม่ให้นำอาหารเข้ามาเพราะว่ากันเอ่อพื้นที่สกปรกเนาะ
ใช่
ไหนๆเขาก็ให้เข้าฟรีแล้วเอ่อมาทำของขอสกปรกอีกก็ก็กระไรอยู่นะ
อืม
อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นโห ทางลงนะครับ คือน้ำใสมาก อืม ถ้าใครอยากจะพายเรือก็พายได้นะแต่เราคิดว่าเราไปทางนู้นดีกว่าไหม ทางนี้น่าจะ adventure ไปหน่อยอ่า อันนี้ก็เป็นทางลงนะครับชันหน่อยนะครับ แต่ว่าไปทางนู้นก็เหมือนจะมีสะพานนะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกัน ได้อยู่นะแต่ไม่รู้ว่าน้ำเย็นหรือเปล่านะ อืมตอนนี้เดือนมิถุนายนนะครับเอ่อเอ้ยจริงๆไม่ใช่เดือนมิถุนาแล้วนี่
กรกฎา
เดือนกรกฎาแล้วครับวันที่ หกกรกฎานะครับวันนี้
หก ต้นเดือน
อ่าต้นเดือนโชคดีนะวันนี้ฝนไม่ตกเพราะปกติเข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วนะตอนนี้ ถ้าเดือนมิถุนายนนี่ยังแบบเอ่อ เพิ่งต้นฝนอยู่เนาะ อืม วันนี้โชคดีนะครับแดดเปรี้ยงฟ้าเป็นใจนะ
อันนี้คือน่าจะเป็นอย่างที่เขารีวิวว่าคืออันนี้จะเป็นตื้นสำหรับเด็กเล่นได้
อ่า
อ่ะแล้วส่วนอันนู้นก็คือจะลึกขึ้นมาหน่อยสำหรับผู้ใหญ่
อ่าสำหรับผู้ใหญ่นะตรงนู้น มาเช็คความลึกความไอ้นี่ได้นะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะเนาะวันนี้ เยอะอยู่นะวันนี้วันพฤหัสใช่ไหมล่ะ ก็ถือว่าคนก็ยังเยอะอยู่นะครับ แนะนำให้มาวันธรรมดาแบบนี้ดีกว่าคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์คงน่าจะเยอะกว่านี้ นะ ถ้าใครชอบแบบธรรมชาติ private private หน่อยนะครับ นี่ อืม แล้วจะมีคนมานั่งแช่นะ เราก็ไม่รู้ว่าบ่อลึกหรือกว้างแค่ไหนหรือไปสุดแค่ไหนนะ แต่เหมือนจะสุดแค่ตรงนี้นะครับ
น่าจะมีแค่ตรงนี้
อ่า ถ้าตรงนี้ถ้ามีแค่ตรงนี้
ถือว่า
อืม แต่ก็ถือว่าสวยอยู่ ก็จะมีคนมาเล่นนะ นี่ก็มีทางลง นี่นะ
อืม
คือมากับครอบครัวได้นะ เหมือนสระเหมือนสระว่ายน้ำดีๆนี่แหละ แอบคล้ายๆเอ่อคลองคูดกระบี่ นิดนึงนะ แต่ตรงนู้นจะธรรมชาติมากกว่า แต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ
ใช่
แต่ตรงนี้ก็น่าจะลึกจากสายตาลึกก็น่าจะประมาณสองเมตรได้นะคิดคิดคิดว่า
สองเมตรคือก็คือว่าสำหรับผู้ใหญ่อะ
อ่าใช่
ดูดิ
ปะ
ของ
อ่า ก็มีฝรั่งมาไหว้ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> เหมือนจะมีอยู่แค่นี้นะ
ใช
อืมก็คือมีสองฝั่ง
่
มีฝั่งนู้น อ่า ก็คือต้องข้ามสะพานมา แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ อ่า ก็มีแค่นี้นะครับ เป็นสระธรรมชาติที่ไม่กว้าง แต่ว่าก็สามารถมาพักผ่อนกับครอบครัวได้นะ อืม เราก็ได้ที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นั่งใกล้ๆริมน้ำตกเลย แต่มาถึงแล้วมันไม่เล่นก็ไม่ได้นะครับงั้นเราจะไปลุยกันเลย ไป ลุย สดชื่น มากนะครับ ถ้าใครจะมา ถือว่ากำลังดี แต่ตรงนี้ก็ประมาณครึ่งเอวคนโตนะครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับ ก็ถ้าเด็กมาก็ต้องมีผู้ใหญ่มาดูแลระวังกันนิดนึงนะครับ ก็ออกจะอันตรายนิดหน่อย แต่ถ้าเด็กกำลังโตประมาณสิบ สิบห้า สิบขวบอะไรเงี้ยสามารถเล่นได้นะครับ แต่ก็มีผู้ใหญ่มาดูแลนิดนึงก็จะดีนะครับ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้เลย สวยใช้ได้นะครับ เราไปว่ายเล่นเล่นน้ำชิวๆกันก่อน โอเคนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้กล้องได้ยินหรือเปล่าเพราะว่ากล้องมันเปียกน้ำนะเดี๋ยวเราจะลงไปดู ไปตะลุยอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแต่เมื่อกี้เราก็ลงไปแล้วแหละแต่ว่าเราจะมาเดินข้างบนเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ว่าข้างบนเนี่ยมันสวยแค่ไหนนะนี่นะ ต้นไม้ใหญ่ๆนะโหขี่มาแค่สองชั่วโมงครับจากกรุงเทพก็คือที่นี่คือเขาใหญ่นะถือว่าไม่ไกลมีเรือคายักให้พายคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับโอ้โหสบายพายได้ครึ่งชั่วโมงนะใครจะมาเล่นก็มาเล่นได้นะครับมาวันหยุดกับครอบครัวนะครับ ที่นี่คือบ่อน้ำพุบ่อน้ำพุผุด ท่าช้างนะครับอ่า บ่อผุด บ่อน้ำธรรมชาติท่าช้างนะครับผม นี่ โอเคนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเรือคายักให้พายนะครับคนละหนึ่งร้อยบาทตามที่รีวิวไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปหาที่กระโดดน้ำเล่นด้านบนกันต่อดีกว่าไป เวลามีน้อย ตอนนี้เราก็เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางกลับแต่ว่าเรายังไม่กลับดีนะครับตอนนี้เราเช็ค จี พี เอส แล้วเนาะอ่า อยู่นี่ก็คือห่างจากมวกเหล็กสระบุรี
ประมาณสี่สิบห้าสิบโล
สี่สิบห้าสิบ กิโลนะครับจากที่นี่ไปก็คือเอ่อน้ำตกทานทานน้ำผุดที่เอ่อเขาใหญ่โคราชนะครับอ่าห่างจากมวกเหล็กสระบุรีแค่สี่สิบกิโลเมตรเราคิดว่าเราจะไปกางเต็นท์กันต่อนะครับอ่าก็ไม่ไกลสี่สิบนาทีก็ถึงเดี๋ยวไปดูกันว่าที่กางเต็นท์มันสวยแค่ไหนแต่จะบอกไว้ก่อนว่ามันริมน้ำตกแน่นอนนะฟินฟินรู้เรื่องไป เราก็มาอยู่ตลาดมวกเหล็กสระบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อมาหาเสบียงก่อนที่จะไปกางเต็นท์กันนะครับผม ตอนนี้หัวฟูเลยนะ <laughs> เพิ่งไปเล่นน้ำนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะฮะอ่าพอดีเราขับผ่านมาแล้วเห็นตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่เลยนะครับอ่าถ้าใครจะมากางเต็นท์เอ่อทางไปน้ำตก เอ่อดงพญาเย็นหรืออุทยานแห่งชาติเจ็ดสาวน้อยก็แวะซื้อกันได้นะครับเพื่อเติมเสบียงก็มีอาหารสดของคาวอะไรต่างๆขายหมดนะครับเพื่อเอาไปแคมปิ้งกันนะครับปิ้งย่างอะไรเงี้ยสายชิลไม่ต้องพกอะไรมาเยอะมาแค่ตัวแล้วก็ถือตังค์มาก็พออ่า
อ้าวอุตส่าห์อุตส่าห์ยกนิ้วไปถ่ายทุเรียนอย่างเงี้ยอ่า
โอ้โหกิน โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาเอ่อช้อปปิ้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับได้ของมาเต็มไม้เต็มมือเลยนะไหนดูไหนโชว์กล้องให้ดูหน่อยให้คนดูนี่นะครับเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับนี่ ก่อนที่จะไปลานกลางเต็นท์ ก็เหมือนเป็นการอุดหนุนชุมชนนะครับอุดหนุนชุมชนของคนแถวนี้นะครับ
ค่ะ
ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับเรามาเราก็แวะกินของพื้นถิ่นแล้วก็มาดูบรรยากาศคนพื้นถิ่นเขาใช้ชีวิตกันยังไงเนาะอ่าแล้วเราก็ ไปกางเต็นท์กัน
ค่ะ
อ่าเขาเรียกแบบเที่ยวแบบธรรมชาตินะครับแล้วก็เที่ยวแบบชุมชนเนาะอ่าถ้าใครมาก็ลองมาเที่ยวตามเราดูได้นะครับ นี้คนนี้ก็ยังเอ่อยังหาของกินไม่จุดไม่หยุดนะครับผม <laughs> นี่มาเจอ
ได้จากกี่ชิ้นจ้า
ชิ้นเดียวค่ะ
มาเจอขนมปังไส้ทะลักอีกนะครับแซนด์วิชไส้ทะลักอืมไส้แน่น
ไส้แน่นจ้ะพี่ ของหนูแป้งกรอบแป้งบางไส้เยอะเลยค่ะ
ยังไม่หยุดนะครับผม อืม เป็นไง
อืมน่ากิน
อืม เต็มไม้เต็มมือไปหมดแล้วนะครับนี่อืมสองคน
ลองทานเลยไหมจ๊ะ
อืม
เผื่อเผื่อร้านหนูจะได้มีคนตามมาซื้อไงพี่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
แน่นๆนะ
ไส้แน่นค่ะ
แน่น
มีแต่ของน่ากินนะครับตลาดนี้
ไม่จกตาจ้ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ ใครจะมาเอ่อเที่ยวน้ำตกสระบุรีน้ำตกเจ็ดสาวน้อยก็มาแวะได้นะครับก่อนจะถึงทางเข้านะครับก็จะห่างอยู่แค่ยี่สิบกว่านาที
ค่ะ อืม
เนาะอืมของกินเยอะ เหมือนได้อุดหนุนชาวบ้านด้วยอุดหนุนชุมชนด้วยนะครับเที่ยวแบบ local แล้วก็ได้กินอาหารของคนที่นี่จริงๆนะที่เขาทำมาขายนะ อืม เป็นการท่องเที่ยวแบบชุมชนไปด้วย กล้องออกไปข้างนอกให้ดูนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นแม่น้ำนะครับ adventure สุดๆตอนนี้เหลือห้านาทีนะครับ adventure มากครับ สุดยอด มีควายด้วยนะครับผม รวมผมด้วยอีกหนึ่ง อีกหนึ่งตัว
ตัวดำๆอ่ะ
อ่าตัวดำๆ โอ้ยดูดู บ้านเขานะครับ ดูบ้านโอ้ ยอด บ้านเขาโคตรสวย โอ้โหดูวิว นี่ผมมากันครั้งแรกนะครับ ที่มากางเต็นท์แบบนี้ข้างในอ่าข้างในมวกเหล็กขนาดนี้
สวยมาก
สวยมากเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ เหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยตอนนี้พอเรามาตอนหกโมงเย็นนะครับ
ใช่
เนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหของเต็มไม้เต็มมือ
สวิตเซอร์แลนด์ชัด
ใช่ โคตรสุดยอด ถ้ามาหน้าหนาวนี่คือใช่เลยนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยเนี่ย
ๆดูเขาแบบติดติดกันเลยแล้วเขามีหญ้าขึ้นไอ้มีเขาเรียกต้นไม้อ่ะ
แต่ ใช่ ดูนะ
แบบไม่แห้งแล้งไม่ดูแบบไอ้นี่เลยนะชุ่มชื่นมาก
โอ้โห ใช่ดูวิวเนี่ยให้ดูวิวข้างหลัง โอ้โหสุดยอด โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงลานกลางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับมาพอมาถึงลานกลางเต็นท์คุณลุงเขาบอกว่าก็เลือกที่กางเต็นท์ได้เลยนะครับ แล้วลุงเขาก็จะมีบริการรถเข็นให้ทางนี้นะครับนี่ ที่นี่คือลานกลางเต็นท์กุ้งแคมป์มวกเหล็กสระบุรีนะครับ ทางเข้ามาน้ำตกเจ็ดสาวน้อย ก็ห่างประมาณสิบกิโลเมตรนะครับเพื่อนๆนี่นะ เราก็จะมีรถเข็นมาบริการอย่างนี้เลยนะอ่าเราก็ใส่สัมภาระให้เต็มที่ แล้วก็ใส่เสบียงของเราสำหรับสายแคมปิ้งนะ เอาให้พร้อม แล้วเราก็เดินลงไปกางเต็นท์กันนะครับอ่าเดี๋ยวขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวฟ้าจะมืดเอาโอเค ว้าว บรรยากาศไปลานกางเต็นท์นะครับ วันนี้เหมือนจะได้เหมาลานนะครับผม อ่าเดี๋ยวต้องไปถามคุณลุงว่าเราได้เหมาลานหรือเปล่านะ เหมือนจะไม่มีใครมานะครับวันนี้ อืม ถ้าเหมาลานนี่ก็ได้กางเต็นท์แบบฟินๆเลยนะสองคนนะอืม รู้เรื่อง ถ้าใครจะมากับแฟนนะครับ แนะนำมาวันธรรมดานะครับ สานความสัมพันธ์ได้นะครับผม ก็อรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะครับผม อ่า แดดก็เริ่มจะออกนะครับ เป็นไงบรรยากาศ
เย็น
สบายไหม
เย็น
เย็นสบายนะครับ อากาศดีนะครับ เพราะว่าที่นี่ถึงจะเป็นหน้าฝนแต่ว่า เอ่อ ก็ยังอยู่ในหุบเขานะครับ บรรยากาศก็จะดี แล้วบังเอิญที่พักเราติดริมน้ำนะครับ นี่ จะหันกล้องไปให้ดูนะครับนี่ เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกทั้งคืนเลยนะครับ ก็หลับสบายครับ ถ้าใครจะมาก็มาได้ครับ จับมาที่กุ้งแคมป์นะครับ อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะ แต่เราแวะมาพักก็คือเอ่อบรรยากาศดีนะครับ ที่ดีๆบอกต่อนะครับผม ใครอยากจะออกมาเที่ยวออกมาเอ่อหาประสบการณ์นะครับ ก็มาเที่ยวตามกันได้นะครับนี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะครับ และเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ไปดูกันคลิปหน้า ไป บ๊ายบาย